มาดูถึงการแข่งขันที่น่าสนใจในช่วงค่ำของเมื่อวานที่ผ่านมา ที่อยากจะให้พูดถึงกันนั่นก็คือผลงานของจิมมี่พิคเนตสุขหยิกนักกีฬาคิกบ็อกซิ่งนะคะ ที่กัดฟันสู้แม้ว่าไหล่หลุด แต่ก็คว้าเหรียญทองมาได้อย่างยิ่งใหญ่และเป็นเหรียญทองแรกซีเกมส์ของเธอด้วยนะคะ เขาคนนี้ก็คือเป็นนักกีฬา แอล จี บี ที คิว พลัส ที่รายการลุยสนามข่าวเย็นรวมถึงสื่อเนี่ยนำเสนอมาตลอดเวลา
ครับ
แล้วก็แม้แต่ตัวจิมมี่เองเนี่ยก็มีความภาคภูมิใจที่อยากจะพิสูจน์ให้คนทั้งโลกได้เห็นถึงศักยภาพของตัวเขานะคะ ไฮไลท์อยู่ที่ประเภททาทามิ Point Fighting รุ่น หกสิบสาม กิโลกรัมชาย รอบชิงชนะเลิศ จิมมี่พิคเนตสุขหยิกของไทยในมุมแดง ที่แม้ว่าในยกที่สาม จิมมี่จะโดนคู่ต่อสู้ออกอาวุธใส่จนไหล่หลุดแล้วต้องปฐมพยาบาลอยู่พักใหญ่เลยค่ะ ที่เรียกว่ากัดฟันสู้เนี่ยบอกเลยเลยนะ ต้องกัดฟันสู้กันจริงๆ แต่สุดท้ายก็สามารถกลับมาแข่งขันได้ต่อด้วยนะคะ ตอนนั้นก็ใจตุ้มๆต่อมๆกันละ สื่อที่ประจำอยู่ที่ภาคสนามเนี่ยก็รายงานกลับมาแล้วจิมมี่ไหล่หลุด จิมมี่ไหล่หลุด โอ้โห ตอนนั้นก็ลุ้นไปด้วย เพราะว่าต้องมอนิเตอร์ข่าวนะคะ แล้วจากนั้นจิมมี่พิคเนตก็สามารถเอาชนะอาริยันตาสิเตปูจากอินโดนีเซียไปได้ สิบสี่ต่อเจ็ด คะแนน คว้าเหรียญทองซีเกมส์ไปได้สำเร็จตามที่เธอหวัง เพราะจิมมี่เนี่ยเป็นหนึ่งในนักกีฬาที่อยู่ในภาพยนตร์ซีเกมส์ด้วยนะคะ ที่ได้บอกเล่าถึงชีวิตของตัวเอง เล่าทั้งน้ำตาถึงการยืนหยัดอยู่บนเส้นทางนักกีฬานะคะ จิมมี่ก็เปิดเผยว่าดีใจมากๆ เพราะตอนแข่งยกสุดท้ายมีการบาดเจ็บ ซึ่งมันก็คือสิ่งที่ไม่เคยคิดมาก่อน แต่ตอนนั้นแค่คิดอย่างเดียวว่า ถึงจะมีหมัดเดียว จะมีแขนเดียวก็ต้องชนะให้ได้ จิมมี่เปิดตัวชัดเจนถึงการที่ตัวเขาเป็นบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศหรือที่เราจะรู้จักกันในของคำว่า แอล จี บี ที คิว พลัส นั่นเองนะคะ ซึ่งเธอก็บอกว่าอยากให้สังคมเปิดกว้าง และยอมรับเกี่ยวกับเพศสภาพของแต่ละคน ซึ่งส่วนตัวก็ได้พิสูจน์ให้เห็นบนเวทีแข่งขันไปแล้ว แล้วก็จริงๆแล้วต้องมีภาพที่ปรากฏเป็นไวรัลนะ ในการปรากฏตัวของจิมมี่ทั้งในเรื่องของการ full turn
อ๋อ
เฉลิมฉลอง การรับเหรียญรางวัลนะคะ หรือแม้แต่การเปิดใจถึงความรู้สึกของเธอหลังจากคว้าเหรียญทางน้ำตาก็ตาม และที่สำคัญเนี่ยแม้แต่การลงโซเชียลมีเดียเนี่ยหลายๆคนก็ร่วมชื่นชมยินดีกับจิมมี่พิคเนตยังบอกเลยว่าแม้ไหล่หลุดก็หยุดจิมมี่คว้าเหรียญทองซีเกมส์ไม่ได้นั่นเองค่ะ
<laughs> ครับ เปลี่ยนสนามกีฬาให้เป็นแคทวอล์กให้เป็นรันเวย์ได้นะครับ
ค่ะ
จริงๆซีนแบบนี้ส่วนมากเราจะเห็นใน ภาพยนตร์ต่างประเทศที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับกีฬาในการแข่งขันรอบชิงหรือว่าแมตช์สำคัญสำคัญเนี่ยเหมือนจะมีนักกีฬาที่เป็นพระเอกเป็นตัวเอกเนี่ยบาดเจ็บข้างหนึ่งแล้วก็ต้องเหมือนกับกัดฟันสู้ต่อนะครับซึ่งจาก
ค่ะ
ภาพที่ปรากฏเนี่ยจิมมี่เองก็พยายามจะป้องกันไหล่ซ้ายด้วยการแบบเหมือนหลบไม่ให้คู่แข่ง
ค่ะ
ออกอาวุธในตำแหน่งที่เธอบาดเจ็บอยู่นะครับ
ค่ะและกว่าจะมาถึงจุดนี้ นั่นก็เพราะว่าฝึกซ้อมอย่างมีวินัย อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะ คือสู้กันตั้งแต่ตอนฝึกซ้อมเลยซ้อมหนักมากจิมมี่พิฆเนศ สุดยอดจริงๆขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ไปดูอีกหนึ่งชิ้นกีฬานะครับสำหรับยิมนาสติกซึ่งในซีเกมหนนี้ทั้งยิมลีลาและยิมนาสติกศิลป์ก็ตั้งเป้าหมายรวมไปที่ห้าเหรียญทองนะครับเมื่อวานนี้เก็บเพิ่มได้สองเหรียญทองนะครับซึ่งก็ทำให้ตอนนี้ห้าเหรียญทองตามเป้ามีโอกาสจะเก็บเพิ่มด้วยนะครับ ยิมนาสติกลีลานะครับแข่งกันที่ยิมเนเซียมห้าศูนย์กีฬามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตเมื่อวานนี้มีชิงชัยสามเหรียญทองในประเภทกรุ๊ปห้าริบบิ้นนะครับไทยส่งปันธิตาทองสองพิชยธิดาเกษกุลพรณชาเจตธรรมรงค์รักกันชัยโขนิดนะครับและสุพิชยาปิ่นฟั่นลงทำการแข่งขันและก็สามารถคว้าเหรียญทองได้เป็นผลสำเร็จนะครับด้วยการทำคะแนนได้สูงถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสองสามศูนย์ คะแนนเหรียญเงินเป็นของมาเลเซียนะครับ สิบเจ็ดจุดหกหกศูนย์ คะแนนและเหรียญทองแดงเป็นของฟิลิปปินส์นะครับ สิบจุดสามศูนย์ศูนย์ คะแนน ส่วนในประเภทกรุ๊ปสามห่วงสอง กรุ๊ปสามนะครับห่วงสองบอลไทยส่งบันทิตาทองสองพิชยดาเกษกุลพรณชาเจตธรรมรงค์รกันชัยโขนิตและชนทิชากรจันโกมลทำคะแนนได้ ยี่สิบสองจุดเก้าศูนย์ศูนย์ คะแนนนะครับได้เหรียญทองเหรียญเงินเป็นของมาเลเซียนะครับ ยี่สิบสองจุดห้าศูนย์ศูนย์ คะแนนและทองแดงฟิลิปปินส์นะครับ สิบสามจุด สองเจ็ดศูนย์ คะแนนคว้าเหรียญทองมาครองได้เป็นเหรียญที่สอง นอกจากนี้นะครับในประเภททีมยังได้เหรียญเงินและประเภทบุคคลรวมก็ได้เหรียญทองแดงนะครับจากพิยดาพีรมัทุกรนะครับทำได้ เก้าสิบหกจุดแปดเก้าศูนย์ คะแนนโดยเหรียญทองเป็นของราเมโลจัสมินจากฟิลิปปินส์และเหรียญเงินเป็นของหยางมิชัยล่าจากสิงคโปร์ สรุปผลงานของยิมนาสติกในซีเกมครั้งนี้นะครับได้มาแล้วห้าเหรียญทองจากยิมศิลป์ชายสามเหรียญทองและยิมนาสติกลีลาสองเหรียญทองนอกจากนี้ยังได้อีกหนึ่งเหรียญเงินกับอีกสามเหรียญทองแดงด้วยนะครับ โดยทางนาวาตรีสรายุทธพัฒนศักดิ์นายกสมาคมกีฬายิมนาสติกแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า จากการแข่งขันผ่านพ้นไปสองประเภททั้งยิมนาสติกศิลป์และยิมนาสติกลีลาทีมไทยทำได้ตามเป้าแล้วนะครับก็คือห้าเหรียญทองยังเหลือการแข่งขันยิมนาสติกแอโรบิกนะครับซึ่งมีชิงอีกสองเหรียญทอง ในวันที่สิบแปดและสิบเก้าธันวาคมนะครับถ้าได้เพิ่มก็จะเป็นการได้เหรียญทะลุเป้าที่ตั้งเอาไว้นะครับ
นักกีฬาของสมาคมกีฬายิมนาสติกเนี่ยเขาก็เก็บตัวอย่างต่อเนื่องทั้งในไทยและต่างประเทศด้วยนะคะ
ครับมีช่วงหนึ่งที่ไปเก็บตัวที่รัสเซีย
มีบาง ใช่ค่ะ
ผลงานดีการซ้อมดีทำให้ทางรัสเซียเนี่ย เหมือนกับมีการออกทุนออกค่าใช้จ่ายให้เพื่อให้นักกีฬาได้เก็บตัวฝึกซ้อมต่อเนื่องแล้วก็ทำการแข่งขันในหลายๆรายการที่รัสเซียด้วยนะครับก็
ค่ะ
ส่งผลชัดเจนนะครับพอมาแข่งขันในซีเกมหลายๆคนผลงานดีสร้างความมั่นใจและก็อย่างที่ได้รายงานไปห้าเหรียญทองไปแล้วนะครับตอนนี้
ค่ะจากยิมนาสติกนะคะมาดูที่กีฬาโบว์ลิ่งกันบ้างค่ะที่การแข่งขันกีฬาซีเกมส์ก็ปรากฏว่าทั้งวิลินกรและลภัสดนัยก็ได้เหรียญเงินในโบว์ลิ่งชายคู่ซีเกมส์ค่ะ แข่งขันที่กรุงเทพมหานครนะคะที่เมเจอร์รัชโยธินนี่เองค่ะไทยลงแข่งขันสองคู่มีณภัทร บุตรสปนิกรกุลที่เพิ่งคว้าเหรียญเงินประเภทชายเดี่ยวจับคู่กับ สุทธกฤษวันทาสุในทีมไทยบีและอีกคู่หนึ่งก็คือวิลินกรเกร็ดแก้วจับคู่กับลภัสดนัยชูแสงในทีมไทย เอ นะคะกติกาการแข่งขันนักกีฬาทุกชาติก็ต้องแข่งขันรอบคัดเลือกทั้งหมดหกเกมเอาแปดคู่ที่ทำคะแนนดีที่สุดเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศซึ่งนักกีฬาไทยสามารถโยนทำคะแนนผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศได้ทั้งสองคู่พอรอบก่อนรองชนะเลิศวิลินกรกับลภัสดนัยที่อยู่ไทย เอ เจอกับเยรีรามาโดนากับบิลลี่มูฮัมหมัดอิสลาม ซึ่งเป็นอินโดนีเซียทีม B ไทยเป็นฝ่ายเอาชนะไป สี่ร้อยเจ็ด ต่อ สามร้อยเก้าสิบเก้า คะแนนค่ะ ด้านคู่ของณภัทรกับสุทธกฤษที่เป็นทีมไทย B เจอกับคู่ของมูฮัมหมัดไซอาซิรอลชัมซูดินแล้วก็ราฟิกอิสมาอิลมาเลเซีย B โยนคะแนนเสมอกัน สี่ร้อยสี่สิบสาม ต่อ สี่ร้อยสี่สิบสาม คะแนนเลยค่ะทำให้ต้องตัดสินด้วยการโยนเฟรม เก้า และเฟรม สิบ มาเลเซียโยนได้ สามสิบเก้า คะแนนไทยโยนได้ สามสิบเจ็ด คะแนนเป็นฝ่ายแพ้มาเลเซียไปแบบเพียง สอง คะแนนเท่านั้นค่ะ พอสู่รอบรองชนะเลิศนะคะคู่ของวิลินกรเกร็ดแก้วกับลภัสดนัยชูแสงไทยเอเนี่ยก็ดวลกับคู่ของซานฟานยูที่คู่กับตุนฮาคิมมาเลเซียเอ คู่ของไทย ยังโชว์ฟอร์มแรงอย่างต่อเนื่องเอาชนะไป สี่ร้อยห้าสิบ ต่อ สามร้อยแปดสิบเก้า คะแนนผ่านเข้าชิงชนะเลิศได้สำเร็จพอรอบชิงชนะเลิศนี่แหละมาเจอกับคู่ของมูฮัมหมัดไซอาซิรอลชัมซูดินที่คู่กับราฟิกอิสมาอิลมาเลเซียบีที่เอาชนะนูมานซิยามีกับโจมันเจีย ของสิงคโปร์บีมา สี่ร้อยเจ็ดสิบ ต่อ สี่ร้อยสิบเก้า คะแนน การเจอกัน ระหว่างไทยกับมาเลเซีย ซึ่งไทยเนี่ยวิลินกรกับลภัสดนัยดาวรุ่งดวงใหม่ของไทยที่ลงแข่งขันซีเกมส์เป็นครั้งแรกก็เจอความแข็งแกร่งของทีมมาเลเซียบีนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าของแชมป์ซีเกมส์อยู่หลายครั้ง โดยเฉพาะตัวราฟิกอิสมาอิลแล้วเขาจับคู่กับมูฮัมหมัดไซอาซิรอลซัมซูดิน ก็ปรากฏว่าคู่ของไทยก็เป็นฝ่ายแพ้ไป สี่ร้อยสามสิบห้า ต่อ สี่ร้อยเจ็ดสิบ คะแนนค่ะ ก็ได้เหรียญเงินไปครองนะคะ โบลิ่งไทยก็ได้สองเหรียญเงินจากชายเดี่ยวและชายคู่ค่ะ
ไปดูผลงานของฟุตซอลทีมชาติไทยกันบ้างนะครับและทีมชายแล้วก็ทีมหญิงซึ่งเป้าหมายในครั้งนี้คือการคว้าเหรียญทองให้ได้แต่น่าเสียดายนะครับที่ในประเภททีมหญิงนั้นไปแพ้จุดโทษอินโดนีเซียนะครับทำให้ต้องไปชิงเหรียญทองแดงครับ ขออภัยครับไปเริ่มที่การแข่งขันฟุตซอลชายกันก่อนนะครับแข่งกันที่นนทบุรีสเตเดียมไฮไลท์ของฟุตซอลชายทีมชาติไทยเป็นการลงสนามนัดที่สองนะครับหลังจากเกมแรกเอาชนะมาเลเซียมาได้เจ็ดต่อหนึ่งส่วนเมียนมาแพ้อินโดนีเซียมาหนึ่งต่อห้า เกมในครึ่งแรกฟุตซอลไทยได้ประตูนำก่อนนาทีสิบสี่นะครับจากการยิงของอิทธิชาประภาพันธ์นะครับพาตัวเล็กทีมชาติไทยขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ก่อนจะจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ หลายฝ่ายก็อาจจะวิจารณ์หน่อยนะครับว่าด้วยฟอร์มด้วยมาตรฐานแต่ว่าฟุตซอลไทยได้ประตูน้อยไปหน่อยนะครับโดยเฉพาะเกมยี่สิบนาทีของครึ่งแรก เข้าสู่ครึ่งหลังนะครับนาทียี่สิบสองไทยมาได้ประตูหนีห่างเป็นสองต่อศูนย์อลงกรณ์จันทร์พรจ่ายบอลต่อให้สราวุธพลาพึกษ์แต่หลบผู้เล่นของเมียนมาก่อนจะยิงเข้าไปครับ บอลเบียดเสาเข้าไปนะครับ ตัวรุกจาก ห้องเย็นท่าข้ามนะครับ จากนั้นนาทียี่สิบสามไทยมาบวกสกอร์เพิ่มเป็นสามต่อศูนย์จากจังหวะจ่ายบอลผิดพลาดของผู้เล่นเมียนมาบอลมาเข้าทางอธิพงษ์วุ่นพรายนะครับได้ยิงด้วยขวาเสียบใต้คานเข้าประตูไป เวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มครับจบเกมฟุตซอลชายทีมชาติไทยเอาชนะเมียนมาไปสามต่อศูนย์เก็บหกแต้มจากสองนัดเป็นจ่าฝูงของตารางนะครับโปรแกรมนัดต่อไปของทีมชาติไทยจะเจอกับเวียดนามครับวันที่สิบแปดธันวาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาแข่งกันที่นนทบุรีสเตเดียมและแมตช์สุดท้ายจะเจอกับอินโดนีเซียนะครับวันที่สิบเก้าธันวาคมหลายฝ่ายก็ลงความเห็นว่านี่เป็นการ ลงเล่นนัดสุดท้ายแต่ก็เปรียบเสมือนการเป็นเกมรอบชิงชนะเลิศไกลๆนะครับมีห้าทีมแข่งสี่นัดแบบพบกันหมดนะครับ มาต่อกันที่ฟุตซอลหญิงกันบ้างนะครับแข่งกันที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเมื่อวานนี้เป็นการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศทีมชาติไทย ลงสนามพบกับทีมชาติอินโดนีเซียนะครับอันดับสิบแปดของโลก ฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยเข้ารอบรองด้วยการเป็นแชมป์กลุ่ม เอ ส่วนอินโดนีเซียเข้ารอบมาในฐานะรองแชมป์กลุ่ม บี เกมนี้ทั้งสองทีมเปิดเกมแลกกันอย่างสนุกนะครับบุกเข้าใส่กันตั้งแต่ต้นจบครึ่งแรกเสมอกันที่สามประตูต่อสาม เกมในครึ่งหลังทั้งสองทีมยิงเพิ่มกันได้อีกทีมละประตูนะครับกระทั่งมาเสมอกันที่สี่ต่อสี่หมดเวลาต้องไปดวลกันต่อในช่วงต่อเวลาพิเศษ ซึ่งในช่วงต่อเวลาพิเศษก็ยังไม่มีทีมไหนที่ทำประตูได้นะครับสุดท้ายเสมอกันไปสี่ต่อสี่ต้องตัดสินผู้ชนะด้วยการดวลจุดโทษ ซึ่งผลในการดวลจุดโทษนะครับเป็นอินโดนีเซียที่แม่นกว่าครับเอาชนะไปด้วยสกอร์รวมสิบเอ็ดต่อสิบผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปเจอกับเวียดนามขณะที่ฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยต้องไปชิงเหรียญทองแดงเจอกับฟิลิปปินส์นะครับ สำหรับทีมฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยพลาดเหรียญทองซีเกมเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์หลังจากได้แชมป์มา ห้า สมัยติดต่อกันนะครับนับตั้งแต่เริ่มจัดการแข่งขันครั้งแรกเมื่อปี สองพันเจ็ด ที่จังหวัดนครราชสีมาโดยเกมรอบชิงเหรียญทองแดงนะครับเจอกับฟิลิปปินส์จะแข่งกันที่ บี ที ยู Hall มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีในวันที่ สิบแปด ธันวาคมเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
พรุ่งนี้นั่นเองนะคะ แล้วพอพูดถึงเรื่องของฟุตซอลหญิงอ่ะเลยทำให้นึกถึงฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยที่แข่งนัดชิงเหรียญทองแดงนะขณะนี้จบครึ่งแรกไปเนี่ยไทยนำอินโดนีเซียอยู่สองประตูต่อศูนย์ค่ะ
อืม ครับ อืม
การคว้าเหรียญทองแดงเนี่ยใกล้แค่เอื้อมแล้วนะคะ
อืมครับก็อาจจะเป็นรางวัลปลอบใจนะครับเพราะว่าแม้ว่าก่อนหน้าซีเกมจะเริ่มต้นขึ้นเนี่ยทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศเหมาทั้งสี่เหรียญทองแต่ตอนนี้ความหวังก็อยู่ที่ฟุตบอลชายทีมชาติไทยซึ่งจะเตะนัดชิงชนะเลิศเจอกับเวียดนามวันพรุ่งนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ยังมีฟุตซอลที่เหลือโปรแกรมการแข่งขันอีกสองนัดที่จะเจอกับอินโดนีเซียและก็เวียดนามนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะมาที่การแข่งขันวอลเลย์บอลชายในศึกซีเกมส์นะคะหลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงเนี่ยก็คว้าเหรียญทองไปแล้วนะคะวอลเลย์บอลชายเขาก็ยังอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์เช่นกันค่ะหลังจากเมื่อวานนี้สามารถเอาชนะทีมเวียดนามผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศศึกซีเกมส์ได้สำเร็จค่ะวอลเลย์บอลชายในมหกรรมกีฬาซีเกมส์ก็แข่งที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากค่ะ นัดแรก วอลเลย์บอลชายไทยเนี่ยชนะสิงคโปร์มาสามต่อหนึ่งเซตจากนั้นก็ชนะสปป.ลาวสามต่อศูนย์เซต ลงสนามนัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอ ก็เจอเวียดนามที่ชนะมาสองนัดรวดเหมือนกันแต่เวียดนามเนี่ยเขายังไม่เสียเซตให้คู่แข่งเลยนะคะเหมือนเป็นการ ตัดสินแชมป์กลุ่มนั่นเองค่ะวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยก็โชว์ฟอร์มอย่างแข็งแกร่งนะคะเอาชนะเวียดนามไปได้สามต่อศูนย์เซตเก็บชัยชนะสามนัดรวดมีเก้าคะแนนเต็มคว้าแชมป์กลุ่มเข้ารอบรองชนะเลิศจะไปเจอกับฟิลิปปินส์ศึกซีเกมส์ในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะ เกมเมื่อวานนี้โค้ชพักกีวอนหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทย ซึ่งเป็นชาวเกาหลีใต้เขาส่งผู้เล่นลงสนามมีทั้งกฤษดานินสวัยนภาเดชพินิจดีชัยวัฒน์ถุงคำอนุรักษ์พันรามบุญยฤทธิ์วงทรอนุชิตภักดีแก้วแล้วก็ธนพัฒน์เจริญสุขตัวรับอิสระนะคะก็อย่างที่บอกไปเอาชนะไปเนี่ยแต่ถ้าเจาะไปที่สกอร์เนี่ยบอกได้เลยว่า เซตแรก มันก็จะมีความมันกันหน่อยนะคะก็เฉือนๆกันไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า และ ยี่สิบห้าต่อสิบหก นั่นเองนะคะขอย้ำเรื่องรอบรองชนะเลิศในวันพรุ่งนี้แข่งวันที่ สิบแปด ธันวาคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะไปเชียร์ไปให้กำลังใจวอลเลย์บอลชายไทยกันได้ค่ะ ส่วนถ้าเราทะลุถึงนัดชิงชนะเลิศ
ครับ
ก็ไปให้กำลังใจในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนั่นเองค่ะแต่ขอให้ผ่านด่านวันพรุ่งนี้กันไปก่อน
ครับ หวังที่จะไปดวลกับอินโดนีเซียแล้วกันนะครับเพราะว่าในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยเราชนะเวียดนามได้ใช่ไหมครับโอกาสที่จะไปเจอกับอินโดนีเซียในรอบชิงค่อนข้างสูงหวังที่จะล้างตาครับเพราะว่าในซีเกมหลายๆสมัยเนี่ยเราก็ไปแพ้อินโดนีเซียในรอบชิงและเขาก็มีดีกรีเป็นแชมป์สามสมัยหลังสุดนะครับเป็นแชมป์มากสุดถึงสิบสองสมัยด้วยกัน
ค่ะ ใช่ค่ะแต่ถ้ามองถึงเรื่องสถิติการเจอกันนะบอกได้เลยว่าเราก็ชนะมาเหมือนกันในทัวร์นาเมนต์อื่นอย่างเช่นแบบ ซี วี League อะไรแบบนี้นะที่เวลาเจอกันเหมือนแบบเป็นการผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะแบบนี้ต้องมา
อืม อ่าครับ
ต้องมาลุ้นกันนี่แหละซีเกมส์ต้องเป็นเราชนะบ้าง
คือมันก็เป็นช่วงเวลาที่อาจจะเป็นช่วงผลัดใบของวอลเลย์บอลไทยเองแล้วก็อินโดนีเซียเองเพียงแต่ว่าการมาเจอกันในแต่ละทัวร์นาเมนต์เนี่ยความพร้อมของทีมชุดนั้นๆน่ะมันพร้อมเต็มร้อยมากน้อยขนาดไหนนะครับ
ค่ะ